นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น
กุมโมปมะสูตร ว่าด้วยอุปมาด้วยเต่า ภิกษุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้ว มีเต่าตัวหนึ่ง เวลาเย็นเที่ยวหากินที่ริมฝั่งแม่น้ำ แม้สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งเวลานั้นก็เที่ยวหากินอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำ เต่าเห็นสุนัขจิ้งจอกเที่ยวหากินแต่ไกล ก็หดหัวและขาเข้ากระดองของตน ไม่เคลื่อนไหวนิ่งอยู่ ฝ่ายสุนัขจิ้งจอกก็เห็นเต่าเที่ยวหากินแต่ไกลเหมือนกัน จึงเข้าไปหาเต่าแล้วยืนอยู่ใกล้ ด้วยคิดว่า เมื่อใดเต่านี้โผล่หัวและขาส่วนใดส่วนหนึ่งออกมา เมื่อนั้นเราจักงับมันฟาดแล้วกินเสียในที่นั้น เมื่อใดเต่าไม่โผล่หัวและขาส่วนใดส่วนหนึ่งออกมา เมื่อนั้นสุนัขจิ้งจอกก็เบื่อหน่ายไม่ได้โอกาสเดินจากเต่าไป ข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มารผู้มีบาปเข้าใกล้เธอทั้งหลายสม่ำเสมอด้วยคิดว่า บางทีเราจะพึงได้โอกาสทางตา ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายหรือทางใจของภิกษุเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเธอทั้งหลายจงคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายอยู่เถิด เห็นรูปทางตาแล้วอย่ารวบถืออย่าแยกถือจงปฏิบัติเพื่อสำรวมจักขุนทรีย์ซึ่งเมื่อไม่สำรวมแล้วก็จักพึงเป็นเหตุให้ถูกธรรมที่เป็นบาปอกุศล คืออภิชฌาและโทมนัสครอบงำได้ จงรักษาจักขุนทรีย์ถึงความสำรวมในจักขุนทรีย์ ฟังเสียงทางหูแล้วไม่รวบถือไม่แยกถือปฏิบัติเพื่อสำรวมโสตินทรีย์ซึ่งเมื่อไม่สำรวมแล้วก็จักพึงเป็นเหตุให้ถูกธรรมที่เป็นบาปอกุศลคืออภิชฌาและโทมนัสครอบงำได้ จึงรักษาโสตินทรีย์ถึงความสำรวมในโสตินทรีย์ ดมกลิ่นทางจมูกแล้วไม่รวบถือไม่แยกถือปฏิบัติเพื่อสำรวมคานินทรีย์ซึ่งเมื่อไม่สำรวมแล้วก็จักพึงเป็นเหตุให้ถูกธรรมที่เป็นบาปอกุศล คืออภิชฌาและโทมนัสครอบงำได้ จึงรักษาคานินทรีย์ ถึงความสำรวมในคานินทรีย์ ลิ้มรสทางลิ้นแล้วไม่รวบถือไม่แยกถือปฏิบัติเพื่อสำรวมชิวหินทรีย์ ซึ่งเมื่อไม่สำรวมแล้วก็จักพึงเป็นเหตุให้ถูกธรรมที่เป็นบาปอกุศล คืออภิชฌาและโทมนัสครอบงำได้ จึงรักษาชิวหินทรีย์ถึงความสำรวมในชิวหินทรีย์ ถูกต้องโผฏฐัพพะทางกายแล้วไม่รวบถือไม่แยกถือ ปฏิบัติเพื่อสำรวมกายินทรีย์ ซึ่งเมื่อไม่สำรวมแล้วก็จักพึงเป็นเหตุให้ถูกธรรมที่เป็นบาปอกุศล คืออภิชฌาและโทมนัสครอบงำได้ จึงรักษากายินทรีย์ถึงความสำรวมในกายินทรีย์ รู้แจ้งธรรมารมณ์ทางใจแล้วไม่รวบถือไม่แยกถือ ปฏิบัติเพื่อสำรวมมนินทรีย์ ซึ่งเมื่อไม่สำรวมแล้วก็จักเป็นเหตุให้ถูกธรรมที่เป็นบาปอกุศล คืออภิชฌาและโทมนัสครอบงำได้ จึงรักษามนินทรีย์ ถึงความสำรวมในมนินทรีย์ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อใด เธอทั้งหลายจักคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายอยู่ เมื่อนั้นแม้มารผู้มีบาปก็จะเบื่อหน่ายไม่ได้โอกาส หลีกจากเธอทั้งหลายไปเหมือนสุนัขจิ้งจอกเดินจากเต่าไปฉะนั้น ภิกษุผู้มีใจตั้งมั่นในมโนวิตก ไม่มีตัณหาและทิฏฐิอาศัย ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ดับกิเลสได้แล้ว ไม่ว่าร้ายใครๆเหมือนเต่าหดหัวและขาไว้ในกระดองของตนฉะนั้น กุมโมปมะสูตรที่3จบ